PRD ของ Hashi คอนเซปต์คืออะไรฮะปรับเพิ่มเติม คำว่าปรับปรับลำไส้ของคุณให้เป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวดีซะก่อนโดยการที่คุณต้องกินกรดผลไม้อ่อนๆเพิ่มคืออะไรเพิ่มก็คือจุลินทรีย์ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านตัวที่ผมว่าเนี่ยแหละครับพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ได้แล้วไงเพราะในเนี้ยเขามีกรดผลไม้อ่อนๆที่มันอยู่ในซองนี้อ่ะผมให้ดูก่อนเลย จะได้อธิบายให้ถูกอยู่ในนี้ หลังจากนั้นนะครับคุณก็ต้องเติมอาหารให้กับจุลินทรีย์ตัวดีที่เข้าไปในลำไส้ของคุณอยู่ที่ไหนฮะอาหาร ก็อยู่ในนี้ เพราะเขา รวมทั้งหมดอยู่นี้ทั้งหมดเลย ก็คือปรับเพิ่มเติมอยู่ในนี้นะฮะในหนึ่งซองเท่านั้นนะครับนี่ก็คืออย่างเงี้ยเป็นซองอย่างเงี้ยฮะในนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีนะฮะเป็นพรีไบโอติกนะฮะ ห้าพัน มิลลิกรัมพรีไบโอติกคืออะไรก็คืออาหารของเจ้าจุลินทรีย์เนี่ยแหละครับที่เขาอยู่ในนี้เขาให้มันไปเลย ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองนะครับอันเนี้ยจุลินทรีย์มันชอบมันก็จะกินมันก็จะแข็งแรงแล้วก็สามารถไปเหมือนกับดูแลลำไส้เราได้นะครับทำให้เรานั้นถ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่ถ่ายไม่ออกถ่ายไม่สุดนะฮะหรือว่าลำไส้แปรปรวนเนี่ย กินได้นะครับ จบกระบวนการสิ่งที่ผมบอกผมไม่ได้บอกว่าคุณทานวันนี้คุณถ่ายทันทีหรือคุณอึทันทีแต่ผมมั่นใจสิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ขี้ของคุณจะเป็นลำและสวยงามมากมันบ่งบอกถึงสุขภาพของคุณนะ กินให้เป็นประจำกินทุกวันนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณกิน PRD ของ Hashi นะครับกินไปเรื่อยๆนะครับ ผมยืนยันนะไม่ได้บอกว่าคุณทานวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะถ่ายทันทีต้องให้เวลากับมันมันเป็นการปรับลำไส้ด้วยวิธีธรรมชาติมันเป็นโปรไบโอติกมันเป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ของคุณนะฮะเพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ